ขณะที่หน่วยขึ้นตรงกองทัพบกนะคะเร่งดำเนินการเข้าช่วยเหลือในพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยค่ะอย่างเช่นที่จังหวัดขอนแก่นศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่แปดค่ายมหาศักดิพลเสพจัดกำลังพลเข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นจากอิทธิพลของพายุโนรูซึ่งทำให้มวลน้ำไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่การเกษตรและบ้านเรือนของประชาชนที่ตั้งอยู่ในเส้นทางไหลของน้ำตามแนวลำน้ำเชิญลำน้ำพรมรอยต่อระหว่างอำเภอชุมแพของจังหวัดขอนแก่นกับอำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิ ขณะเดียวกันยังได้ร่วมกับชาวบ้านในพื้นที่เร่งกรอกกระสอบทรายเพื่อทำเป็นแนวกั้นน้ำไม่ให้น้ำไหลเข้าท่วมตัวบ้านช่วยชาวบ้านในการขนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงและได้ร่วมกับผู้นำท้องถิ่นนะคะส่งมอบถุงยังชีพ แปดสิบ ชุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่บ้านเซินและบ้านโนนเมืองอีกด้วย